สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้บ่มีคลิปงานอิหยังออกมาถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งครับ ชีวิตของการอยู่นำต่างจังหวัดหรือคำว่าบ้านนอกนะครับ บรรยากาศมันเป็นจั่งใดสิพามาเบิ่งครับ สิ่งที่เราบ่เคยเห็น บรรยากาศงามๆบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเราบ่เคยเห็นครับผม มันสิอยู่นำซอกอยู่นำซอกนำหลืบอิหยังที่เราบ่เคยเห็นนะครับ บางคนว่าโอ้ยผมอยู่บ้านนี่ผมก็บ่เคยเห็นจั่งซี้ก็มีเดะครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับบ่บ่เจาะลึกดอกครับเอาน้อยๆก็พอครับ ภาพงามๆสวยๆครับเอาเนาะแค่นี้ติดตามเลยครับจั่วขึ้นมาไปเลยครับทุ่งนาบรรยากาศจั่งซี้ครับนี่ไปคันคนอยู่ต่างจังหวัดก็สิเห็นเป็นประจำครับผม แต่คนในในเมืองก็สิบ่เคยเห็นครับผม ชีวิตธรรมชาติแบบนี้ครับผม ตอนนี้ก็คือหกโมงแลงครับผมหกโมงแลงเนาะผมยืนอยู่ทุ่งนานะครับทุ่งนา มองเข้าไปในหมู่บ้านก็สิเป็นประประมาณนี้ครับผมความสวยงามของหมู่บ้าน หมู่บ้านก็ต้องอยู่เทิงสูงแน่เนาะบางสิความสวยงามของมันนึกลงมาก็สิเป็นทุ่งนาข้าวเขียวงามครับผมข้าวงามคักเพราะว่าน้ำน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ ปีนี้ฝนตกดีครับผมนี่ผมมาถ่ายอีกมุมหนึ่งของอำเภอน้ำโสมเนาะบอกเลยครับว่านี่คืออำเภอน้ำโสมนี่เขาด้วยนี่ก็บางคนก็สิรู้จักบางคนก็สิบ่รู้จักครับนี่แหละ ผมก็สิมาถ่ายมุมมองของวิวงามๆให้เบิ่งครับผมบรรยากาศงามๆตอนแลงนะครับเบิ่งไปเบิ่งมาคล้ายๆกับอยู่ในในชนบทเลยเด้ครับนี่อยู่ชนบทเลย แต่ว่านี่คือตัวอำเภอน้ำโสมนะครับ <laughs> ทุกคนเคยเห็นบ่มุมจั่งซี้หรือว่า งามครับ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ผมบ่เคยเข้ามา แต่เขาพอเข้ามาแล้วก็โอ้ยสุดยอดครับผม บรรยากาศเงียบสงัด สิ่งที่บ่เคยเห็นอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับผมไปถ่ายมาเลยครับนี่คิดเลยครับว่านี่คือหยังเอาไปเบิ่งคิดว่าคือหยังเอานี่ มีหลังคาอืมอันนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำเลยครับ คนอยู่ตัวท้องถิ่นแท้ๆจักสิเคยเห็นบ่เคยเห็นเด้ครับสะพานนี้ แต่ผมก็มาเห็นเอาเอาภาพงามๆนี่มาฝากครับเอาภาพงามๆนี่มาฝากให้เห็นไปเบิ่งกัน มันได้วิววิวอีกแบบหนึ่งที่ว่าเบิ่งแล้วมันชื่นใจไหมครับ ที่บ่เคยเห็นนะ มีสะพาน มีหลังคา <laughs> สะพานมีหลังคาบ่น่าเชื่อว่าสิมีครับ อันนี้มีแล้วครับ สะพานมีหลังคา อันที่ตามที่เฮาไปไสมาไสเฮาก็บ่เคยเห็นครับสะพานมีหลังคา เพิ่งมาเห็นนี่แหละ แต่ที่อื่นอาจสิบ่แน่เนาะผมอาจสิผมอาจสิผมบ่เคยเห็นก็ได้แต่ว่าที่ผมไปมาผมบ่เคยเห็นครับผมนี่แหละผมเห็น บ่น่าเชื่อว่าสะพานมีหลังคาครับผม นวัตกรรมอีกแบบนึงความความสวยงามของ การเฮ็ดสะพานครับผม บรรยากาศฟิลๆครับผมแต่เบิ่งเดี๋ยว มาแล้ว เออฟิวครับ ยุคนี้ยังมีจักรยานขี่ด้วยครับ บรรยากาศยามแรกครับสวัสดีครับ เห็นบ่ครับผม บรรยากาศแบบนี้มีไผเคยเห็นครับผม เดี๋ยวผมสิย่างให้เบิ่งไงครับเดี๋ยวผมสิย่างให้เบิ่งครับ ย่างให้เบิ่งว่าเป็นจังได นี่แหละครับ นี่คือสะพานเลยครับ สะพาน สะพานข้ามน้ำมีหลังคาให้เฮานั่งยืนเล่นพร้อมไหมครับ สะพาน เป็นแม่น้ำครับ แม่น้ำ ว่าน่าเชื่อสิได้มีวิวแบบนี้ครับ ต้นไม้ก็สวยงามครับผมมา ต้นไม้ก็สวยงามมาครับพุ่น ป้าดต้นอันนี้ต้นยูคาเลยครับสูงใหญ่คักครับผม แต่ว่าจักปีวะนี่ เปิดไว้ นี่ครับ บรรยากาศแบบนี้ ทุกคนก็ ทวินหากันครับ คือความสวยงามของธรรมชาติครับ ผมได้มาแล้วผมก็ติดใจครับเห็นแล้วก็ติดใจ บ่ เพราะน่าเชื่อ นี่บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เสียงนกเสียงนกฮ้องเสียง น้ำตกเสียงน้ำไหลครับ เนี่ยคืออยู่ในเขตอำเภอน้ำโสมนะครับ มีคนเคยเห็นบ่ครับสะพานนี้ สะพานนี้มีคนเคยเห็นบ่ แม่น้ำ นี่แหละครับ สะพานข้ามแม่น้ำ เป็นของอีกวัดวัดหนึ่งครับเป็นสะพานข้ามไปวัดอีกวัดหนึ่ง โดยที่คน ท้องถิ่นบางคนอาจยังสิบ่รู้เลยครับ ว่านี่คืออยู่ไสครับ ผมก็ได้มาเบิ่งครับ ครับอันนี้คือภายในบริเวณวัดเลยครับ เป็นทางเข้าวัดครับ ต้นไม้นี่ต้นเอียงเนาะ ใหญ่คักนี่จักจักจักสิบปีแล้วบุครับเนี่ยหลายหลายสิบปีแล้วนี่ ชุบวาย <laughs> ใหญ่คักครับผมเนาะป๊าดเตอ พระเพิ่นก็ตั้งสิจำสวดมนต์แลงครับ แอดแอดแอดก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งกับทางเข้าวัดครับ คนเคยมาก็สิรู้ครับว่าว่าวัดใด <laughs> แต่ผมบ่ยอมบอกดอกว่าวัดใด <laughs> ให้ตามหากันเองครับผม <laughs> สวยงามครับผมธรรมชาติของการ ธรรมชาติของศาลาครับผม ป๊าดเพิ่นคือ จินตนาการได้ครับเห็นงามคักนะ เพิ่นน่ะ นะครับสวยงามครับ เฮ็ดง่ายๆแต่ บรรจุความสวยงามไว้ให้เราเบิ่งครับผม เป็นวิวที่สุดยอดครับผม ผมเห็นผมมักเลยครับพุ่นน่ะสะพานป๊า สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่คือเขตวัดเนาะครับเนาะ <laughs> บอกได้ว่าเป็นเขตวัดครับ ไม้ไผ่มีแต่ลำใหญ่ๆครับ พามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆครับผม บ่เคยเห็นสะพานแบบนี้อีกเลยมา รีวิวสะพานให้เบิ่งครับผมนะ ป้าด เป็นสะพานไม้ครับผมบ่แม่นสะพานปูนนะครับไม้ล้วนๆ ถ้าไม้ล้วนๆครับผม งามครับงามงามงาม ถ้าอยากชมสะพานงามก็มามาชมได้ครับ นี่อำเภอน้ำโสมเฮานี่ละบ่มีอยู่บ่อยู่ไกลดอก <laughs> บ่อยู่ไกลดอกครับอยู่ในอำเภอน้ำโสมนี่ล่ะ เป็นสะข้ามเป็นสะพานข้ามไปวัดวัดหนึ่งครับผม เป็นวัดวัดหนึ่ง นี่ก็คือน้ำไหลน้ำสะน้ำไหลใต้สะพานเนาะ พอพึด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  น้ำนะครับโอ้สะห้วยก็ แม่น้ำก็ สะอาดครับผม เพิ่นลอกเกลี้ยงแล้วไม่ลอยเลย มีแต่น้ำบ่มีผักครับ เนี่ยความสวยงามของธรรมชาติ ความสวยงามของบรรยากาศยามมื้อแลง บ่มีคลิปใดให้เบิ่งก็เอาบรรยากาศ ตอนค่ำๆมาให้เบิ่งครับผม ธรรมชาติความสวยงาม ของบรรยากาศ เฮาเบิ่งแต่คลิปไปเบิ่งเขาเขาเจ้าถ่ายมาจากดอยครับผม อันนั้นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านดอยแต่อันนี้บ่ต้องครับผมอันนี้คืออำเภอนะครับผมนี่นี่คือเป็นหมู่บ้านตัวอำเภอ เนาะเฮาสิเห็น มุมของอำเภอ นี่คือเป็นจังซี่ครับผม อ่างามสวยงามยามมื้อแลงครับผม นาข้าวก็งามคัก นี่ต้นยางครับ ต้นยางพารา ไผ่นี่ก็ลำใหญ่ครับ เบิ่งไปเบิ่งว่ามีหน่อบ่ครับ ต้นไผ่ โอ้ เบลอเลยครับ ไผ่อันนี้จักบ่รู้ว่าไผ่หยังครับผมแต่ว่าลำใหญ่คัก ใบใหญ่ลำใหญ่ หน่อ ถ้าเราเอาน้ำรดน้ำหดหมดปีได้กินหมดปีครับผมไม้ไผ่ต้นนี้ บ่รู้ว่าเป็นชื่อว่าไผ่อิหยังเนาะแต่ว่าคันหน้าแล้งเอาน้ำหดก็ออกออกหน่อคือกันครับผม ไผ่ต้นนี้ กินได้ตลอดปีครับผม คันเราปลูกไว้ในบ้านกอเดียวกินได้ตลอดปีครับ ไผ่ต้นนี้ อันนี้คือคนบ่เคยเห็นเนาะครับเนาะแต่คนเคยเห็นก็สิรู้อยู่ดอกแต่ว่าแอดนี่บ่เคยเห็นครับผม เพราะว่าอยู่แต่กรุงเทพ <laughs> พอออกมาอยู่บ้านนอกแล้วก็พอออกอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ บ่เคยเห็นนะมันก็เป็นของแปลกเนาะ มันก็เป็นความสวยงามของการคนที่บ่เคยเห็น คนที่เคยเห็นก็สิโอ๊ยเห็นประจำก็สิว่าจั่งซี้นะ เนี่ยครับ แต่คนบ่เคยเห็นก็สิ คือผมนี่แหละครับ สวยงาม สิบอกว่าสวยงามเหมือนต้นไม้ครับพู้นน่ะ ป๊าดโธ่ เนี่ยธรรมชาติของ ของอิหยังเขาเอิ้นอิหยังความสวยงามของธรรมชาติเออเว้าผิด นี่แหละครับ นี่คือความสวยงามของธรรมชาติ แค่เราได้เบิ่งแค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วครับ บรรยากาศแบบนี้เราก็ชื่นใจแล้ว บ่น่า เชื่อบ่น่าเชื่อว่าเราสิได้มาเป็นแบบนี้ครับผม หมู่บ้านครับผม อ่าหมู่บ้าน มา นี่คือบรรยากาศตอนแลงๆครับผม สวยงามครับผมเอาคลิปนี้เอาความสวยงามแค่นี้มาฝากครับผม อ่า บ่มีหยังหลายถ่ายคลิปให้เบิ่งเอาความสวยงามมาฝากบรรยากาศบ้านๆครับผม อืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อกดติดตามให้นำแหน่ แอดสิได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิป มาให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม อืม ถ้ามีผู้ชมหลายๆแอดก็สิ มีกำลังใจถ่ายคลิปลงให้เบิ่งดูๆครับผม ครับฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อครับเด้อครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม